คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆตอนขับรถไหมครับ เสียงที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น เสียงที่เหมือนเหล็กกำลังจะฉีกตัวเองออกจากกัน ผมเพิ่งได้ยินมันมาหมาดๆบนถนนเพชรเกษม 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่เบาะข้างๆผมคือเสียงหัวเราะของลูกชายวัย 4 ขวบ ที่ไม่รู้เลยว่าพ่อของเขากำลังจะได้ยินเสียงเคาะประตูจากมัจจุราช ทุกอย่างกำลัง perfect และทันใดนั้นเอง ฟึบ เปรี้ยง โลกทั้งใบหายไปในพริบตา กลายเป็นสีเปลือกมังคุดของฝากระโปรงรถที่ตอนนี้มันเหวี่ยงขึ้นมากระแทกกระจกหน้าอย่างแรงจนแตกและกลายเป็นกำแพงเหล็กบังกระจกหน้าไว้ทั้งบาน ผมมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากรอยร้าวที่วิ่งเหมือนใยแมงมุมอยู่ห่างจากใบหน้าลูกชายผมไม่ถึงคืบ และใน 3 วินาทีนั้น สมองผมประมวลผลเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มันไม่ได้ถามว่ากูจะตายไหม แต่สัญชาตญาณของพ่อมันตะโกนก้องในหัวว่าลูกกูต้องรอด วันนี้ผมจะเอาคู่มือเอาตัวรอดที่ฝึกฝนขึ้นด้วยชีวิต และหัวใจของคนเป็นพ่อมาให้พวกคุณฟรีๆครับ และนี่คือ 4 สิ่งที่ต้องทำทันทีจำไว้เมื่อกำแพงเหล็กปรากฏตรงหน้า และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว สติคืออาวุธเดียวที่คุณมี และนี่คือสิ่งที่ต้องทำเรียงตามลำดับครับ ข้อที่ 1 ห้ามเหยียบเบรกกระทันหันเด็ดขาดผมรู้สัญชาตญาณคุณจะสั่งให้กระทืบเบรกจนมิดแต่รถข้างหลังที่ตามมาจะอัดท้ายคุณส่งเราพ่อลูกไปสวรรค์ทันที จงต้านสัญชาตญาณตัวเองซะ ข้อที่ 2 ครับ ยกเท้าออกจากคันเร่ง แล้วเปิดไฟฉุกเฉิน ยกเท้าไม่ใช่กระทืบเบรก ปล่อยให้รถชะลอความเร็วลง และวินาทีเดียวกันนั้น นิ้วโป้งของคุณต้องกดปุ่มสามเหลี่ยมสีแดง เปิดไฟฉุกเฉิน ส่งสัญญาณบอกทั้งโลกว่ากูมีปัญหาอย่าเข้าใกล้ ข้อที่ 3 มองลอดช่องว่าง ไม่ใช่มองกระจก กระจกหน้าคุณกลายเป็นแผนที่ใยแมงมุม แต่มันยังมีช่องว่าง แห่งชีวิตช่องระหว่างขอบล่างฝากระโปรงกับแผงหน้าปัดมันคือหน้าต่างสู่การรอด หรือมองลอดกระจกข้างฝั่งคนขับใช้ทุกช่องทางที่คุณมี ข้อที่ 4 ค่อยๆ ประคองโลกทั้งใบของคุณเข้าซ้าย ไม่ใช่การหักพวงมาลัย แต่คือการขยับไหล่ทีละนิดพูดลูกด้วยเสียงที่นิ่งที่สุดพ่ออยู่นี่นะลูก เพื่อสะกดจิตตัวเอง ค่อยๆ พาตัวเองเข้าเลนซ้าย และเป้าหมายสุดท้ายของคุณคือไหล่ทางที่ปลอดภัย คุณคือคนเดียวที่จะพาลูกกลับบ้านได้